โนโลยีราช
รองศาสตราจารย์ ดร.สมหมายผิวสะอาดรักษาการในตำแหน่งอธิการบดี มทร.ธัญบุรี พร้อมด้วยนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย แถลงข่าวความพร้อมการแข่งขันวอลเลย์บอลอุดมศึกษา Est Cola U Champion cup 2024 โดยมีผู้บริหารและผู้แทนของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ มีสถาบันเข้าร่วมทั้งหมด 20 สถาบัน ได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรี กรุงเทพเกษตรศาสตร์ ขอนแก่นธรรมศาสตร์ ธุรกิจบัณฑิตนอร์ท เชียงใหม่ ปทุมธานี มหิดล รังสิต รัตนบัณฑิต ราชพฤกษ์ศรีปทุม การกีฬาแห่งประเทศไทย วิทยาเขตกรุงเทพ การกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย เทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกราชภัฏจันทรเกษมราชภัฏ
ความมุ่งมั่นตั้งใจ
สวนสุนันทาวิทยาลัยนคราช
อยากที่จะเล่น นะครับ
และวิทยาลัยเอเชียโดยแบ่งเป็นทีมหญิง
ไม่ว่าผล
10 ทีม และทีมชาย 15 ทีม โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน บริษัท อามาเน่ ไทยแลนด์ จำกัดและ บริษัท มอนเทน ไทยแลนด์ จำกัดการแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-25 กันยายน 2567 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจังหวัดปทุมธานี
ก็ทางสมาคมรู้สึก ดีใจแล้วก็ยินดีครับที่ได้ข่าว
กราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ท่านนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารบริษัทอามาเน่ประเทศไทยจำกัด ท่านผู้บริหารบริษัทมอร์เทนประเทศไทยจำกัด
นะครับ TV Channel นะครับถ่ายทอดผ่านทาง YouTube นะครับแล้วก็บุคลากรในการด้านการตัดสินหรือจัดการแข่งขันต่างๆนะครับก็ ขอให้น้องๆนักกีฬาทุกคนนะครับเล่นกันอย่างเต็มที่นะครับรู้สึกดีที่ ได้เห็นทุกคนนั่งกันอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็จำนวนเยอะมากขนาดนี้นะครับก็ ขอฝากน้องๆไว้สักหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะแข่งแพ้หรือว่าชนะนะครับมันไม่สำคัญเท่ากับ การที่น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเท แข่งขันนะครับ มันทำให้น้องๆมีคุณค่ามากครับสำหรับ คนที่อยู่ภายนอกคนที่มองดูพวกเรานะครับ ถึงแม้พวกน้องจะชนะแต่น้องได้ไม่เต็มที่มันก็ไม่ คนมองข้างนอกมันก็ มันอะไรมันดูไม่ดีนะฮะ หรือน้องๆแพ้แต่ว่าเล่นเต็มที่นะครับ พวกเราในฐานะคนนอกที่คนดูนักกีฬาอยู่นะครับก็ภูมิใจแทนน้องๆนักกีฬาทุกคนขอให้น้องๆเล่นกีฬา ให้เต็มที่และ รักในการเรียนอย่าลืมเรื่องการเรียนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ที่ใส่ ทุกทีมนะครับก็ทางบริษัทอามาเน่ก็ได้ออกแบบใหม่นะครับออกแบบใหม่เลยสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะนะครับไม่มีซ้ำกับที่ไหนเลยนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ สำหรับปีนี้รายการนี้รายการเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเนื้อผ้าที่เบาเหมาะกับการเล่นวอลเลย์บอลนะครับ ก็ระบายเหงื่อแห้งเร็วนะครับ มีความยืดหยุ่นมีความทนทาน ในที่ว่า ลงไปเซฟบอลไม่มีขาดแน่นอนครับ
ต้องขออภัยในเสียงที่ไม่ชัดเจนนะคะก็ในนามบริษัทมอเทนไทยแลนด์ก็มีความยินดีค่ะที่ได้ให้การสนับสนุนกับกีฬาดีๆอย่างนี้ในวอลเลย์บอล เป็นปีที่3แล้วนะคะก็ กีฬาวอลเลย์บอลเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจของเด็กๆอีกรายการหนึ่งที่อยากให้น้องๆเป็นตัวอย่างที่ดีเด็กรุ่นหลังได้มีการแข่งขันที่มีความเป็นมืออาชีพมีน้ำใจนักกีฬา กับน้องๆรุ่นหลังให้ได้ดูนะคะเพราะว่ารายการนี้ก็เป็นเวทีหนึ่งที่สามารถวัดความสามารถของน้องที่จะก้าวไปสู่ระดับมืออาชีพอย่างที่ทีมชาติที่มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
เย็นนะครับแล้วก็เรื่องของสีสันก็จะเป็นสีสันที่ เข้ากับยุคสมัยใหม่สะดุดตานะครับคนเห็นก็จะรู้ว่าพวกเราคือ นักวอลเลย์บอลตัวจริงครับ
เอกรัตพงษ์เกษาพันธ์นะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยวันนี้ก็ทำ และท่านสุดท้ายครับคุณกองการครับจาก ส่วน Sport Idol นะครับพี่ออนนะครับเดินไปเดินมานะ ผมอยากให้เดี๋ยวเพื่อนด้านหน้าจะลำบากใจ2 3